ดูลายดิมีแต่ตัวแพงเขาอย่างนี้สวยดิครับ
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันนะจ๊ะ รู้มือนะวัยรุ่น พร้อมแล้วก็ไป
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky คนดีคนเดิมครับผมกับเกมสล็อตโลมาของค่าย Joker Gaming กันเองนะครับผม ยังคงคอนเซปต์กับคอนเทนต์สล็อตทุนน้อยทุน100เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม มาดูกันว่า EP นี้มันจะพาเราแบบ เปิดเทกระจาดไหม ไม่เอาละทุนหนัก พักสมองครับ ร้อนหัวเหลือเกิน <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเรานะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเดิม ดีแล้วนะ แต่ขอกำไรบ้างเถอะ เผื่อเจ็บมาแล้วจะได้ไม่เจ็บหนักนะ เซฟตัวเองไว้ก่อน โหบอกเลย ช่วงก่อนหน้านี้แบบ ท้อครับ <laughs> ผมบอกเลยออกลูกท้อเลยอ่ะ บางทีนะ มันเกลียแบบโอ้โหสุดยอดอ่ะท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมแบบ โอ้โหมาเห็นสภาพเมื่อวานแบบเกลือมากครับ ทุนเท่าไหร่ไม่ว่าจะเบ็ดไหนก็แบบไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลย เกลือแบบ เงียบๆไปเลยอ่ะท่านผู้ชมยาวๆเลย ผมก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นไง หวังว่าวันนี้จะไม่เป็นแบบเมื่อวานนะครับ ไม่งั้นคือต้องพักช่วงอะ พักแบบพักจริงๆอะ <laughs> จริงๆจังๆอะโอ้โหถ้าตรงนี้มานะ4แถว1 4แถว2 4แถว3นี่เข้า รับเละอะผมบอกให้ อุ้ยอันนี้ก็รับเละอยู่ เอาอ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ค่อยๆไหลไปทีละนิดทีละหน่อย ไม่อยากจะนึกสภาพเลย โอเคฮะ 7.5 เลยครับท่านผู้ชม ผมต้องเติบโตผมต้องการเติบโตครับ เติบโตปฏิมัติ บอกเลยนะว่า EP นี้เละแน่นอน สภาพดูน่าจะเป็นเรานะครับที่เละเนี่ย โล่โอ้โหทำไมโล่ไม่ลงวะ ไม่งั้นนี่ comeback is real เลยฮะ is real เลยดิ ขอเป็นโล่นะ โอ้ขอโล่ได้อะไรวะเนี่ย ได้อะไรวะเนี่ย โอ้โห เสียดายสิงโตว่ะ คุณดู ทุน100เราจะรอดไหมเนี่ยใจเริ่มหวั่นนะหวั่นไหวไว้หวั่น เนี่ยทีแบบนี้ขวานไม่ลงอะ ว้าวุ่นเลย มันก็จะว้าวุ่นหน่อยๆนะ ไปครับค่อยๆขยับขึ้นทีละนิดทีละน้อย ทีละหน่อยโอเค ขวาหน้าช่อง สวยงามพระราม8ครับ นี่ แบบนี้มันถึงจะ comeback is real อ่ะเพื่อนด้วย bet 15เลยแล้วกันนะ ผมต้องเติบโต พี่ต้องไปต่อไอ้น้องขอโทษที หลบทางให้พี่เดินสะดวกเถอะ นั่นแหละสวย แต่ยังไม่เห็น free spin เลยว่ะ EP นี้5 นาทีแล้วนะ free spin อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย แล้วตรงนี้ก็เป็นขวานโอ้โหเสียดายน่าจะเคลียร์องุ่นก่อนแล้ว ขวานลงมานะ ใจกันมา อย่างน้อยก็เข้า free spin นะเอาหมดอะตอนเนี้ย ไม่อยากจะโลภเลย กำไรนิดหน่อยก็ควรจะเพ่นแล้วนะครับ ไม่อยากจะอยู่นานเดี๋ยวมันจะบานปลาย แสบจัดอะ โถ่เอ้ยแล้วคันนี้ใจกัน โถนึกว่าจะลงตรงนั้น ผมต้องไปต่อครับท่านผู้ชมผมต้องไปต่อ ขออนุญาตเลย ไปกันต่อครับท่านผู้ชม เฮ้ย อย่างเงียบแบบนี้ดิใจคอไม่ดีเลยว่ะ ใจคอไม่ค่อยดีเลยว่ะ สิงโตมา เนี่ยขอดีๆไม่ชอบ ไม่ชอบมาใช่ไหม ลิ่มไปดี ถ้าได้สีช่องเมื่อกี้บิ๊กวินนะบันเทิงแน่ <coughs> ขออภัยครับ คอแหบแล้ว บันเทิงแน่นอน โอ้โหนึกว่าโบนัสจะเข้าแล้ว ขวานโอ้โหถ้าขวานมาสองตัวนี้นะ รู้เรื่องเลยได้เพ่นแน่นอนนะเมื่อกี้ เกือบแล้ว องุ่นโอ้โหทำไมไม่เป็นหนึ่งนะตรงนี้องุ่นนะ ผมบอกเลย ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีกแน่นอน <laughs> ทรงนี้ไว้ใจได้ครับ โห ดูลายดิมีแต่ตัวแพงเขาอย่างนี้สวยดิครับ สวยดิฮะปิดคลิปสวยๆด้วยบิ๊กวิน กำไร400หน่อๆเน้นๆนะท่านผู้ชม ทุน100วันนี้มันมีให้ตื่นตาตื่นใจแบบนี้ก็ชื่นใจแหละ บอกแล้ว ว่าผมต้องการเติบโต พอเติบโตก็สวย สวยงามบอกเลย โอเครับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน